สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการวิทยุเสียงอิสลามแล้วก็รายการตัฟซีรุลกุรอานทางมุสลิมออนแอร์นะครับอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องครับฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับรายการทาง มุสลิมออนแอร์นะครับทางช่อง YouTube ด้วยเผื่อว่าเราจะได้ช่วยให้งานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ขจรกระจายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการตัฟซีรุลกุรอานของผมนะครับหรือจะเป็นรายการตัฟซีรุลกุรอานของวิทยากรท่านอื่นๆหรือจะเป็นรายการอื่นๆของวิทยากรท่านอื่นๆนะครับพี่น้องช่วยกันติดตามนะครับฟังอยู่กับบ้านอยู่ที่ไหนฟังได้ฟังทัดฟังชัดทั่วไทยนะครับอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องก็ลองติดตามนะครับสำหรับวันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานกลับมาพบกับท่านพี่น้องนะครับเราก็ยังอยู่กับการอธิบายอัลกุรอานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราจะเข้าสู่โองการที่26แล้วก็โองการที่27ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์พี่น้องท่านใดที่มีหนังสือตัฟซีรกุรอานแปลไทยหรือหนังสืออัลกุรอานพี่น้องก็เปิดตามดูไปพร้อมๆกันนะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วก็จะมาดูความหมายและความเข้าใจที่บรรดานักวิชาการได้หยิบยกแล้วก็ให้ความหมายเอาไว้นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่โองการที่26นะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะลายัสตะฮีอัยยัดริบะมะซะลัมมาบะอูดะตัน ฟะมาฟาวกะฮา แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงละอายคำว่าลายัสตะฮีแปลว่าพระองค์จะไม่ทรงละอายไม่ทรงเคอะเขินอัยยัดริบะมะซะลันการที่พระองค์จะยกอุทาหรณ์หรือว่าอุปมาอุปไมยมาบะอูดะตัน นะครับเพื่อที่จะยกอุปมาอุปไมยเพื่อเปรียบเทียบไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรครับมาบะอูดะตันจะเป็นเพียงตัว ยุงก็ได้นะครับคำว่าบาอูดอนี่แปลว่ายุงหรือว่าริ้นไรนะครับริ้นตัวเล็กๆพี่น้องที่พี่น้องเห็นนั่นนะครับที่มันจะเกาะอยู่ตามเสื้อผ้านะครับตัวไรฝุ่นพี่น้องเห็นตัวมันเล็กมากนะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในโองการเนี่ยโดยการยกตัวอย่างสิ่งถูกสร้างหรือว่าสัตว์ที่มีความเล็กมากเป็นแมลงที่มีความเล็กมากเกือบจะมองไม่เห็นด้วยกับสายตาฟะมาฟาวกอฮาหรือจะเป็นสรรพสิ่งหรือสรรพสัตว์ที่มันมีความ เหนือกว่านั่นนะครับมีความใหญ่กว่านั่น ฟะอัมมัลลซีนะอามานูฟะยะละมูนะอันนะฮุลฮักกุมิรร็อบบิฮิมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้กล่าวเอาไว้ก็คืออุปไมยนะครับส่วนบรรดาผู้ที่อะไรอามานูศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะยะละมูนะ และพวกเขาเหล่านั้น ก็ย่อมรู้ดีนะครับทราบดีคำว่าอาลิมายะอาลามูแปลว่าทราบดีอันนะฮุลฮักก็ว่าแท้ที่จริงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือสัจธรรมมันคือความจริงที่มาจากมิรร็อบบิฮิมจากพระผู้อภิบาลของเขานะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ยกอุปมาอุปไมยแม้กระทั่งจะเป็นตัวริ้นตัวไรนะครับหรือตัวยุงเล็กๆก็ตามพี่น้องครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าแม้กระทั่ง ริ้นตัวไรหรือว่าตัวยุงแมลงเล็กๆที่เราเห็นมันอยู่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นผู้ศรัทธาเนี่ยย่อมรู้ดียิ่งอยู่แล้วนะครับวะอัมมัลลซีนะกะฟะรูฟะยะกูลูนะมาซาอาราดัลลอฮุบิฮาซามะซะลา ยุดิลลุบิฮิกะซีรอวะยะฮดีบิฮิกะซีรอ สำหรับบรรดาผู้ที่อะไรครับกาฟารูผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะยะกูลูนะพวกเขามักจะกล่าวว่ามาซาอาราดัลลอฮุบิฮาซามะซะลาอัลลอฮ์ทรงประสงค์สิ่งใดในการยกอุทาหรณ์อัลลอฮ์อยากได้อะไรอัลลอฮ์ต้องการอะไรนะครับนั่นคือคำถามในการยกริ้นยกลายยกยุงมาเป็นอุทาหรณ์เป็นอุปมาอุปไมย นะครับ <coughs> แล้วก็ยูดิลลุบิฮิกะซีรอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงกล่าวเอาไว้ในโองการนี้บอกพระองค์ทรงให้คนกี่มากน้อยแล้วมากมายแล้วนะครับที่ทำให้บุคคลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยหลงผิดวะยะฮดีบิฮิกะซีรอและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ทรงชี้นำหรือว่าให้ทางนำกับมนุษย์มนามากมายเลยด้วยกับอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับนะ อิลลัลฟาซิกวะมายุดิลลุบิฮิอิลลัลฟาซิกีนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะไม่ทรงให้ใครหลงผิดด้วยกับอุทาหรณ์ อันนั้นหรอก นะครับเอาเว้นแต่คนชั่วๆเท่านั้นนะพี่น้องครับดูนะครับในโองการนี้อัลลอฮ์พูดเอาไว้เจ็บแสบมากมาดูในโองการที่27ครับอัลลซีนะยังกูดูนะอะฮดัลลอฮิมินบะดิมีซากิ วะยักตะอูนะมาอะมะรัลลอฮุบิฮิอัยยูศละวะยุฟซิดูนะฟิลอัรฎ อุลาอิกะฮุมุ อูลาอิกะฮุมุลคอซิรูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในโองการที่27ก็คือใครล่ะอัลลซีนะนะครับบรรดาผู้ที่ซึ่งอะไรครับยัลกุดูนะ อะฮดัลลอฮิบรรดาผู้ที่ซึ่งผิดสัญญาหรือว่าบิดพริ้วสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิมบะดิมีซากิฮ์ หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สัญญาไว้แก่พระองค์ นะครับวะยักตะอูนะมาอะมะรัลลอฮุบิและตัดสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้ นะครับทรงใช้ให้อะไรครับให้กระทำความเสื่อมเสีย นะอะมะรัลลอฮุบิฮิอายูซอละวะยุบซิดูนะฟิลอัรดิบนผืนแผ่นดินผืนปฐพีอุลาอิกะ ชนกลุ่มนี้แหละพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนกลุ่มนี้แหละฮุมุลคอซิรูนพวกนี้คือกลุ่มชนที่ได้รับความขาดทุนอย่างมากมายอันนี้เป็นความหมายคร่าวๆนะครับที่พี่น้องอาจจะสืบค้นได้แต่พี่น้องครับคำอธิบายที่ท่านอิหม่ามอัสซุดดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้รายงานเอาไว้ในหนังสือตัฟซีรของเขานะครับซึ่งท่านอิหม่ามอัสซุดดีก็รับรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอับบาสท่านอับดุลลอฮ์อิบนีมัสอูดและก็บรรดาซอฮาบะห์อีกจำนวนหนึ่งบอกว่าเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกอุทาหรณ์บางอย่างนะครับแต่ในโองการเนี่ยยกอุทาหรณ์สองอย่างสำหรับบรรดาพวกที่กลับกรอกบรรดาพวกที่เป็นผู้หน้าไหว้หลังหลอกในคำดำรัสของพระองค์ที่บอกว่ามาซาลูฮุมกะมาซาลิลลาซิสตากอดานารออันนี้คือในโองการก่อนหน้านี้นะครับและในดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่าเอากะซอยยิบิมมินัสซามาอิเป็นอุทาหรณ์สองอย่างที่ท่านอิหม่ามอัสซุดดีได้รับรายงานจากบรรดาซอฮาบะห์มานะครับ แล้วก็ สองอายะห์นี้นะครับโดยที่ทั้งสองอายะห์แล้วก็รวมถึงฮุมุลคอซีรูนในอายะห์นี้อายะห์ที่27 3อายะห์นี้นะครับ3โองการนี่เป็น3โองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้บอกเอาไว้นะครับเล่าเรื่องราวต่างๆของบรรดาผู้ที่กลับกลอกพวกเขาได้กล่าวนะหมิ่นประมาทนะครับกล่าวนะครับดูถูกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งคำกล่าวหมิ่นประมาทดูถูกดูแคลนของอัลลอฮ์ของพวกมุนาฟิกีนที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสูงส่งเกินกว่าการที่จะ มายกอุทาหรณ์เช่นนี้มันเป็นการกล่าวที่ดูแคลนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอายะห์ต่างๆนี้ลงมาเพื่อที่จะได้บอกให้รู้ว่าพวกเนี่ยฮุมุลคอซิรูนเป็นบุคคลที่ได้รับความ ขาดทุนเป็นบุคคลที่จะได้รับความขาดทุนอย่างมากมายท่านซะอีดได้เล่าเอาไว้นะครับบอกว่าท่านกอตาดะห์ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้หยิบยกอุทาหรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงละอายกับการที่พระองค์เนี่ยสูงส่งมีสถานะที่สูงส่งและใหญ่โตยิ่งใหญ่อลังการแต่พระองค์จะทรงยกอุทาหรณ์สิ่งต่างๆที่มันเป็นความเล็กน้อยที่มันเป็นของที่ต่ำต้อยนะครับอัลลอฮ์ไม่ละอายนะครับแต่บรรดาพวกกุฟาร์มุชริกีนพวกมุนาฟิกีนนั้นพยายามที่จะลดเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าพระองค์เนี่ยใหญ่โตเหลือเกินแต่ทำไมมายกไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยตัวริ้นตัวไรนะครับยุงดังนั้น อัลลอฮ์บอก พระองค์ไม่ได้จะมาละอายกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ในการที่จะยกอุทาหรณ์จากสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ลดเกียรติพระองค์แต่อย่างใดนะครับไม่ว่าจะน้อยหรือจะมากแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงแมลงวันนะครับแมลงวันนะได้กล่าวถึงอะไรครับได้กล่าวถึงยุงได้กล่าวถึงตัวริ้นตัวไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะทำให้พระองค์นั้นเสียพระเกียรตินะครับหรือจะไปลดเกียรติของพระองค์อย่างใดเลยดังนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงประทานโองการอัลกุรอานโองการนี้มาบอกว่ายังไงอินนัลลอฮะลายัสตะฮีอัยยัดริบะมะซะลัมมาบะอูดะตัน ฟะมาฟาวกอฮาพระองค์มิทรงละอายกับการที่พระองค์จะได้ทรงยกอุทาหรณ์ตัวริ้นตัวไรนะครับ เป็นตัวอย่างเป็นอุปมาอุปไมยสิ่งเล็กๆเหล่านี้หรือฟามาฟาวกอฮาสิ่งที่มันจะมีความยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ตามอัลลอฮ์ไม่ได้เคอะเขินไม่ได้ละอายและคำพูดของบรรดามุนาฟิกีนก็ไม่ได้ลดเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างใดอุทาหรณ์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวได้พูดเอาไว้มีอุทาหรณ์มากมายเกี่ยวกับโลกนี้นะครับท่านอบูญะฟัรอัลรอซีก็ได้หยิบยกคำกล่าวนะครับได้เล่ารายงานจากท่านอัลรอเบียอิบนุอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเกี่ยวกับอายะห์นี้ว่าเป็นอุทาหรณ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยกเพื่อที่จะ บอกว่าแท้จริงเนี่ยตัวริ้นนะครับตัวริ้นตัวไร สัตว์ตัวเล็กๆแมลงตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตและมันก็จะมีชีวิตมันจะมีความอะไรครับ หิวมันจะกินนะครับทุกสิ่งที่มันมีความต้องการแล้วถ้ามันอ้วนมันก็จะตายนะครับเช่นเดียวกันกับกลุ่มชนเหล่านี้แหละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงกลุ่มชนของบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนและบรรดามุนาฟิกีนในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่อยู่ในอายะห์ตอนต้นนะครับเพื่อเป็นการเปรียบเทียบพวกเขาเอาไว้ในอัลกุรอานว่าโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไรสิ่งที่เป็นตัณหาเป็นราคะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงจัดการกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธากับบรรดาผู้ที่เป็นผู้ตั้งภาคีและบรรดาผู้ที่ กลับกรอกทั้งหลายนะครับฟะลัมมานะซูมาซุกกิรุบิฮีฟะตะฮนะอะลัยฮิมอะบะวาบะกุลลิชัยอินครั้นเมื่อพวกเขาลืมพวกเขาก็จะถูกเตือนให้มีการอะไรครับซุกกิรูให้มีการรำลึกถึงนะฟะตะฮนะอะลัยฮิมและเราก็เปิดประตูของทุกๆสิ่งให้แก่อะบะวาบะกุลลิชัยอินของทุกๆสิ่งให้แก่พวกเขาดังนั้นในคำอธิบายของท่านอิหม่ามอิบนุญะรีรอัตตอบารีเนี่ยได้หยิบยกนะครับของคำพูดของท่าน <coughs> รอเบียะอิบนุอานัสนะครับแล้วก็ท่านอบูญะฟัรอัลรอซีก็ได้เอามาอธิบายเพิ่มเติมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงอุทาหรณ์ของสิ่งเล็กๆความหมายของอายะห์กุรอานนี้ได้บอกเอาไว้ให้เราทราบว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงละอายนะครับไม่เป็นการเสียเกียรติไม่เป็นการลดเกียรตินะครับ แล้วก็อัลลอฮ์ไม่กลัวว่าพระองค์จะทรงยกอุทาหรณ์เรื่องหนึ่งเรื่องใดไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องน้อยนิดไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนก็ตามและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้นะ ฟามาฟากอฮาสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ถ้าพระองค์ประสงค์ในการที่จะยกเป็นอุทาหรณ์ เป็นอุทาหรณ์สอนใจมนุษย์คนไหนก็แล้วแต่นะครับมากกว่าใหญ่กว่าตัวริ้นตัวไรพระองค์ก็จะทรงยกดังนั้นไม่ได้มีสิ่งใดที่จะทำให้พระองค์ต่ำต้อยนะครับสิ่งเล็กก็ไม่ได้จะทำให้เกียรติของพระองค์เล็กสิ่งที่มันใหญ่กว่านั้นเกียรติของพระองค์ก็ ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับตามเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับนักบันทึกหะดีษอีกท่านหนึ่งของโลกอิสลามที่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้มามินมุสลิมยูชากุชาวกะตันฟามาฟาวกอฮาอิลลากุติบะละฮูบิฮาดารจตุนมุจีบัต มุฮิยัต <coughs> วะมุฮิยัตอันฮุบิฮาคอตีอะตุน ไม่ว่ามุสลิมคนหนึ่งคนใดที่ถูกหนามทิ่มแทงหรือหนามเกี่ยวนะครับ <coughs> หรือฟามาฟอกอฮาสิ่งที่จะยิ่งใหญ่กว่าการถูกหนามทิ่มตำนะครับนอกจากนั้นนอกจากว่าอะไรอิลลากูติบาลาฮูนอกจากสิ่งนั้นจะเป็นการกำหนดที่ถูกบันทึกเอาไว้แล้วณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับเขาสำหรับการถูกบททดสอบในเรื่องของการหนามทิ่มตำนะครับบิฮาดารอญะตุนวะมุฮิญัตอันฮุบิฮาคอตีอะตุนเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ให้กับคนคนนั้นแล้ว สำหรับเขาเนี่ยจะมีระดับขั้น นะครับสำหรับเขาเนี่ยจะยกระดับขั้นความศรัทธาความอีหม่านของเขาขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นและมันจะถูกลบล้างความผิดนะครับสิ่งที่เป็นความผิดสิ่งที่เป็นบาปของเขาด้วยกับสาเหตุของการโดนหนามทิ่มตำ พี่น้องครับนี่คือศาสนาอิสลามที่กำลังสอนว่า ภัยพิบัติภัยบาลาหรือมุซีบะห์อันใดก็แล้วแต่บททดสอบอันใดก็แล้วแต่แม้กระทั่งจะเป็นบททดสอบที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆกับการที่พี่น้องโดนหนามทิ่มแทงนะครับโดนหนามตำเท้าเนี่ยพี่น้องครับมันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กใช่ไหมครับแต่ในศาสนาอิสลามบอกว่า แค่การโดนหนามตำเท้าของพวกเราเนี่ยมันคือการยกระดับขั้นการศรัทธาและมันจะเป็นสิ่งที่จะมาลบล้างความผิดสิ่งที่เป็นบาปของเรา ด้วยกับสาเหตุของการโดนหนามตำอิหม่ามมุสลิมบันทึกเอาไว้ในหะดีษของท่านนะครับเล่มที่4หน้าที่ 1991 พี่น้องผู้ศรัทธาครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์ไม่ว่าจะเป็นจากอัลกุรอานหรือจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ สิ่งที่พระองค์ได้ยกอุทาหรณ์มันจะให้คุณค่าราคากับคนที่มีอีหม่าน คนที่ไม่ศรัทธาคนที่ปฏิเสธศรัทธาคนที่กลับกรอกในศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนประเภทนี้แหละครับจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการยกตัวอย่างยกอุทาหรณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับมาดูสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยกเป็นอุทาหรณ์ที่นักวิชาการมุฟัสซิรีนได้เอามาอธิบายเพิ่มเติมให้กับพวกเราได้ทราบครับในโองการอัลกุรอานในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่73ยาอายุฮันนาซุดูริบะมะซาลุน ฟัสตามิอูละฮูโอมนุษย์เอ๋ยอุทาหรณ์หนึ่งอุทาหรณ์ใดที่ได้ถูกยกมากล่าวเอาไว้แล้วนั้น ดังนั้นฟัสตามิอูพวกเจ้าทั้งหลายจงฟังมันให้ดีนะครับจงฟังมันให้ดีว่าแท้ที่จริงนะอินนัลลซีนะตะดะอูนะมินดูนิลลาฮิแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่เขาวิงวอนขอความช่วยเหลือสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะลันยะคลุกูนะลันยะคลุกูซุบาบันลาวิชตะมะอูละฮูพวกมันจะไม่สามารถที่จะบังเกิดแม้จะเป็นเพียงแมลงวันตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งก็ตามไม่สามารถสร้างแมลงวันได้นะครับหากว่าพวกมันจะทำการรวมตัวกันเพื่อที่จะกระทำการนั้นก็ตามนะวะอียัสลุบฮุมุซซุบาบุชัยอัน และถ้าหากว่าแมลงวันนั้นมาทำให้สิ่งใดหนีไปจากพวกมันเนี่ยลายัสตันกิซูฮุมินฮุ ดุอฟัตตอลิบุวัลมัตลูบุพวกมันก็ไม่สามารถที่จะเอามันคืนนะครับเอามันคืนกลับมาจากแมลงวันทั้งแมลงวันที่เป็นทั้งแมลงวันนะครับแล้วก็ทั้งตัวผู้ขอทั้งตัวผู้ถูกขอช่างอ่อนแอเสียนี่กระไรช่างอ่อนแอแท้ๆ ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่ เรานะครับ ปฏิบัติและก็ทำอยู่พี่น้องครับคนคนหนึ่งอาจจะมีการร้องขออาจจะมีการวิงวอนขอต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆนะ เช่นแมลงวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกอุทาหรณ์ตัวอย่างของคนคนหนึ่งครับที่เขาได้อะไร ทำรวมตัวกันขอวิงวอนขอดุอาขอความคุ้มครองขอความช่วยเหลือ นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งที่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามันจะเอาอะไรไปจากชีวิตเรานะครับมันจะทำอะไรหายไปจากชีวิตเรานั้นดังนั้นแน่นอนครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนที่ขอแม้กระทั่งกับแมลงวันตัวเล็กๆแน่นอนครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ ลงโทษนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงบอกให้รับรู้อย่างแน่นอนว่าพวกเขาเหล่านั้นช่างอ่อนแอเหลือเกินทั้งสิ่งที่ถูกขอก็คือแมลงวันและตัวผู้ขอจะเป็นใครก็ตาม นะครับช่างอ่อนแอเสียนี่เหลือเกินดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งแต่ว่านักวิชาการได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับอินชาอัลลอฮ์เวลาหมดลงแล้วหวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็กลับมาสำทับกันในเรื่องนี้เพราะเรื่องของการวิงวอนขอต่อสิ่งอื่นนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากในทัศนะของอิสลามครับวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม